ทางขึ้นมาเนี่ยนะ เออเขาก็ไล่กลับไปบ้าง ตัวเองจะไปไม่รอดก็จะขอยกธงขาวบอกพอแล้ว เมื่อยาเลยนะพักพักก็ได้แล้ว เหมือนมันไม่ใช่คอนเทนต์นะถ้าอย่างนั้นถ้าทำแบบนี้มันเป็นคอนเทนต์เลยล่ะบอกง่ายๆ เป็นแค่คอนเทนต์ แล้ว เอฟ ซี เขาจะเชื่อถือได้ยังไงถ้ามันไม่ถ้าทำไปไม่จริงเขาก็ต้องรอให้เห็นผลงานอยู่นี่ไงเออรอให้เรื่องราวนี้มันเกิดขึ้น เขาก็เฝ้าดูอยู่ เอฟ ซี ที่ให้กำลังใจเนี่ยเขาก็ต้องการให้มันรู้ดำรู้ชมพูไปเลยนะว่าใครเป็นใครเห็นไหม ไม่ใช่ว่า สร้างมาครึ่งครึ่งกลางๆทำมาครึ่งครึ่งกลางก็เลิกไปอย่างเงี้ย มันไม่ต่อเนื่องแล้วก็คือมันไม่ได้ประโยชน์อะไร เออพูดไปพูดไปแค่นั้นเอง แต่นี่เราไม่ใช่อย่างนั้นนะครับมันต้องเดินยาวเดินตลอดแล้วคิดดูที่จะมาขอร้องตอนนี้จะมาขอหยุดกลางคันพอรู้ว่าไปนี่มันไม่น่าจะไปรอดแล้วจะมาขอหยุดมันใช่เรื่องที่ไหนเราจะยอมเหรอ เออเราเดินเครื่องไปแล้วเราก็เสียเงินเสียทองแล้วนะ อ่าเดินไปแล้ว ผีถึงป่าช้ายังไงก็ต้องเผาหยุดไม่ได้หรอกนะ เออ นะ ยังไงก็ต้องเผา บอกได้เลยนะครับ มันหยุดไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับใจเย็นๆเถอะนะครับมันยังมีเกมอีกต่อไปยาวไปไอ้พวกริ้วล้อทั้งหลายนะครับอ่า ที่เอาเรื่องพวกนี้ไปเล่นก็เตรียมตัวเตรียมระวังไว้นะครับเตรียมระวังไว้เตรียมตัวไว้ว่าจะโดนอะไรบ้างคอยดูเอาเองแล้วกัน ไม่ใช่ไปขู่นะ เพราะว่าชาวไร่เนี่ยเขาไม่ขู่ผู้มีอิทธิพลหรอก <laughs> นะ ถ้าเขาไม่จนใจจนจริงๆเขาไม่ขู่ผู้มีอิทธิพลหรอกนะครับอย่างนั้นอนัทนันนะครับสวัสดีครับผม นะ ใช่ครับผมเขาก็จะยกธงขาวนะไงเขาก็จะยอมเฮ้ยพอแล้วเลิกพูดอย่างงู้นอย่างนี้นะเออออกมาพูดอย่างงู้นก็มันจะโดนแล้วไงมันรู้ว่าไปต่อไม่ได้อีกแล้ว แค่คำพูดคำอธิบายของเขาเนี่ย เราก็รู้แล้วว่ามันมันวกไปวนมาเนี่ยคนเราเนี่ยถ้าไม่ผิดเนี่ยเขาก็พูดตรงๆสิแล้วเคยเห็นไหมล่ะคนแบบนี้ที่เขาถอยไม่มีเรื่องของเราเขาทำไมชนหัวชนฝาไปเลยอะ ใช่เหรอณัฐนันท์ เขาเป็นคนคนเดียวกันเหรอ <laughs> นะ เออ จบแบบไม่เท่มันอย่างนั้นแหละมันก็ต้องจบแบบไม่เท่อย่างนั้นแหละนะเออ จะมาเป็น innocent นะครับนะเออเข้ามาเป็น innocent นะครับ เป็นอ่าอิโนเนะนะ อย่าเลยนะครับเราไม่ได้สนใจแบบนั้นหรอกปล่อยเขาอืม ไปดูมาแล้วใช่ไหม เขาอาจจะมีชื่ออวตารอยู่ แอดยังมีเยอะแยะเลย พูดง่ายๆของแอดแอดก็มี อ่าเป็นของแอดเนี่ยมีเป็นเป็นเป็นสิบสิบอ่ะเป็นร้อยๆด้วยซ้ำไปเอาเราก็สร้างมาได้ทุกวันน่ะ ถ้าจะสร้างอวตารเราสร้างมาได้เป็นร้อยอ่ะ เออมือถือเครื่องเดียวเราก็สามารถจะสร้างได้เป็นร้อยเอาง่ายๆ ทำได้ทุกวัน แต่มันก็ทำทำได้แค่ครั้งครั้งเดียวแล้วก็จะให้หยุดไปนานเลยนะให้พักไปก่อน แล้วก็พอเราทำขึ้นมาใหม่มันก็จะ อัปเดตไปด้วยอัปเดตไปเรื่อยนะครับมันก็จะเป็นงั้น เออ มันมันหยุดไม่ได้หรอกนะครับเรื่องนี้เราเราทำมาแล้วนะครับเออเราทำมาแล้ว เออ เราแก้ไขมาแล้ว แล้วก็เราเดินเครื่องไปแล้วเราก็คงจะไม่ไม่หยุดหรอกปล่อย เขาจะว่าไงก็แล้วแต่นะจะจะหยุดเขาใครมันจะหยุดก็หยุดไปดิเราไม่ได้ว่าเนี่ยอยากหยุดก็หยุดไป ไม่มีปัญหา เออแต่เราเดินนะครับเราไม่หยุดแน่นอนหยุดไม่ได้หยุดแล้วโดน คือมีแต่ผลเสีย เดี๋ยวมันก็จะหาว่าโอ้โหหมาเห่าใบตองแห้งอีกแล้วพูดหยาดแต่ปากอย่างเงี้ย เห็นไหมพูดแต่ปากก็ว่าอยู่ประจำเห็นไหมเราหยุดแล้วก็โดน เออสู้เราเดินให้สุดดีกว่านะครับเดินให้สุดเลย เรารู้อยู่แล้วว่าเราเราเป็นต่ออยู่แล้ว เออเรามีเปอร์เซ็นต์สูงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเราจะไปหยุดทำไม นะ บอกได้เลยคนพวกนี้ ถ้ามันเป็นต่อมันไม่มีสนใจหรอกมันลุยมันลุยสุดชีวิตมัน เพราะที่ผ่านมาเนี่ยที่มันเล่นเราเนี่ยมันเคยหยุดกลางคันไหมไม่มี แล้วมันก็ไม่มีคำว่าปราณีด้วยบอกได้เลยนะคนแบบนี้มันไม่มีคำว่าปราณี ไม่มีการอ่าปล่อยวางนะ ไม่มีคำว่าปราณีมันทำมาแล้ว เอฟ ซี ไม่มีหยุด มันทำแบบต่อเนื่องแล้วก็เล่นงานเราทุกรูปแบบ คนแบบนี้เนี่ยมันไม่มีอย่าไปใจอ่อนนะพูดง่ายอย่าไปใจอ่อนให้เลย ถ้ามันมีโอกาสเมื่อไหร่มันเล่นเราจมดินหมดอ่ะเอาจริงๆเล่นเราจมดินแน่นอน เพราะฉะนั้น เราก็ต้องสู้ต้องลุยสิ เพราะที่ที่ผ่านมาที่มันทำเนี่ย เราเราเนี่ย คือว่าโดนจนสุดอ่ะ สุดแล้วมันก็ยังตามงานอยู่นะตามงานอยู่งั้นอ่ะเออว่าไปถึงไหนแล้วเรื่องนี้ไปถึงไหนเรื่องนู้นไปถึงไหนเห็นไหมมันตามไหมมันตาม มันพยายามเอาให้ได้เอาให้อยู่อืม ไม่รู้ว่าใครมา คั่วป๊อปคอร์น <laughs> เออมันตกมาแล้วนะ นะ นี่แหละนะครับ เอฟ ซี นะครับโอ้โหบรรยากาศนะครับ โอ้โห เห็นไหม ถ้าแรงขึ้นอยู่นี้ก็อยู่ไม่ได้นะ <laughs> เออ ถ้าถ้าลมถ้าลมไม่มีมันก็พอได้นะแต่ถ้าลมมีเมื่อไหร่ก็จบเมื่อนั้นนะเออ ใช่ฝนตกแบบนี้แหละนะที่นี่ไม่มีเหตุผลนะ ฝนจะตกหรือไม่ตกก็คาดเดาไม่ได้เออแล้วแต่เขาจะตกหรือเปล่าเออ พูดง่ายๆนะคุณมนตรี เขานะจับจ้องมองนานแล้วเรื่องนี้นะเขาจับจ้องมองนานแล้วแต่ว่ามันขึ้นอยู่ว่าเขาจะทำหรือไม่แค่นั้นเอง อ่านะ มันต้องมีผู้ร้องเรียนไป มีผู้ร้องเรียนไป อ่า ต้องดูดูต่อไปแล้วกันว่า ดูต่อไปแล้วแล้วกันว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ มันเห็นเห็นอยู่แล้ว ก็อยากจะให้เขาดำเนินการเหมือนกันเพราะว่าปล่อยไว้เนี่ยมันไม่ได้มีอะไรดีขึ้นเลยนะเขาไม่ได้สร้างเขาไม่ได้สร้างสรรค์สังคมนะ เอฟ ซี นะเขาไม่ได้สร้างสรรค์สังคมเขาทำให้สังคมเนี่ยเสื่อมถอย เอาจริงๆ เขาทำให้สังคมเนี่ยเสื่อมถอยมันถอยหลังลงไปเรื่อยๆแล้วก็ ไม่ได้ทำให้มันดูดีขึ้นอ่ะ เออถ้าดูดีขึ้นเราจะไปพูดทำไม เราคงไม่พูดหรอก ถ้าทำแล้วมันมีประโยชน์แก่สังคม มีอ่าประโยชน์แก่ส่วนรวมเราจะไปพูดทำไมแต่นี่มันไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งไม่ได้ทำดีทำ ทำเพื่อตัวเองทุกอย่างทำเพื่อตัวเองทั้งนั้นนะ ก็ก็เห็นแก่ตัวเอาง่ายๆก็เห็นแก่ตัวนะ ทำแบบนี้ มันจะไปทำอย่างอื่นได้ที่ไหนนะ เออ มันชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เอฟ ซี เราจะทำยังไงได้ ไม่รู้แหละนะครับคุณมนตรีเรา เราก็ต้องตรวจสอบกันต่อไปแหละนะเออแต่เขาก็มีรายชื่ออยู่แล้วนี่แหมคนเราเนี่ย มันจะปลอมมาเนี่ยมันคงจะยากอยู่นะบอกได้เลยนะปลอมมาคงจะยากอยู่ เออ แต่ที่แน่ๆนะครับ เอฟ ซี เขาอะ ไม่หยุดเรื่องนี้หรอก เขาบอกเขาจะไม่พูดเนี่ย แอดไม่เคยเชื่อเขาเลยเขาจะไม่พูด อืม ไม่ใช้ครีมอะไรนะ เออ ก็ทาแป้งธรรมดาเนี่ยนะไม่มีอะไรเห็นไหม กาญจนานะครับสวัสดีครับผมนะ ก็ วันนี้เห็นเขาเห็นเขาเอาอ่าอะไรนะ เขาเรียกอะไรไอ้ที่พักอะนะครับที่พักลง เอ่อเขาผู้ใหญ่ใจดีเขาซื้อมาให้หรือเปล่านะครับอ่า เขาเรียกว่าศาลาเล็กๆอ่ะนะครับศาลาที่เอาไว้พักอ่ะเอาไว้นั่งพักอ่ะนะเห็นไปลง สามหลังหรือสี่หลังไม่แน่ใจนะครับที่ ที่โน่นเนาะ เออแต่แอดไม่มีหรอกนะครับ ที่มันทำเนี่ยหนึ่งล่ะ หนึ่งล่ะก็คือมันมีอคติ มันมีอคติมาแต่ต้นแล้วเรื่องนี้นะครับที่มันทำเนี่ยมันมีอคติมาแต่ต้นแล้ว นะแล้วก็ แล้วก็หนึ่ง อ่ามันมีอคติแล้วก็คือมันมีผลประโยชน์ด้วยมันทำแล้วมันได้ประโยชน์แล้วก็เรียกอ่าพยายามจะเรียก เอฟ ซี เข้าไปดูนะสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองอ่ะคิดง่ายๆสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองก็เป็นแบบนี้แหละ เอฟ ซี เออ ใช่กับศาลาพักร้อนนะศาลาพัก พักที่นั่งอ่ะแหละหลบแดดหลบฝนอะไรเนี่ย คุณมนนะครับคุณมนวิเศษนะครับ ก็เห็นเขาขนลงนะครับ ก็โอเคแหละนะครับ อืม ตกก็ดีนะมันจะได้ ไม่เท่าไหร่นะเพราะว่ามันก็ตกบ่อยอยู่นะช่วงนี้นะครับมันเข้าหน้าฝนแล้วล่ะแอดว่านะ เข้าเดือนมิถุนาก็น่าจะหน้าฝนเต็มตัวนะครับ อ่า ก็สบายหน่อยมันจะได้เย็นๆบ้างอะไรบ้างนะครับ เอฟ ซี จิมนะครับ สวัสดีครับผมนะครับ ทำเพื่อตัวเองทำเพื่อความสะใจหรือไม่นะทำเพื่อตัวเองเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะอ่าก็คือเรียกคนดูนั่นแหละนะครับเรียกคนดูมันก็ได้ยอดวิวใช่ไหมอ่าเรียกคนเข้าไปดูมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ บัวชมพูใช่ไหมอ๋อนะครับผม ก็เห็นเข้ามาส่งนะครับมาส่งก็สวยอยู่นะครับมันก็สวยอยู่ ก็น่าจะอ่าเป็นหมื่นนะครับคิดว่านะ คือเรื่องนี้นะบอกตรงว่าเราก็เล่นไม่เลิกหรอกเพราะว่า เราโดนกระทำมาตั้งแต่ตั้งแต่แรกแรกแล้วเรื่องพวกนี้นะครับนะ เล่นงานมา เราทุกอย่างเราไม่เคยเจอในประเภทแบบนี้มาก่อนเพราะว่า อ่าที่ผ่านมาน่ะมีแต่ มีแต่เราเนี่ย อ่า คอยต้องต้อนรับอย่างเดียวก็คือตั้งรับอ่ะคอยตั้งรับอย่างเดียวมาตลอด เดี๋ยวก็โดนเรื่องนู้นเดี๋ยวก็โดนเรื่องนี้ไอ้ปี โดนเรื่องนู้นมั่งเรื่องนี้มั่งก็มีบุคคลแค่บุคคลเดียวแค่นั้นแหละที่เขาทำคนอื่นเขาก็ไม่ได้ค่อยได้ทำแล้วมันก็มีกลุ่มนี้กลุ่มเดียวน่ะที่มันพยายามทำเออพยายามจะสร้าง วัฒกรรมสร้างนู้นทางนี้คนอื่นเขาก็ไม่เห็นเขาทำนะเขาก็ไม่เอาหรอกเขาไม่ได้ใส่ใจด้วยซ้ำไป เออไม่สนใจ แต่ขานี้เขานะ มันเป็นเดือดเป็นแค้นที่ที่เขาด่ามัน <laughs> นะ เออมันแค้นตอนที่เขาด่ามันเพราะว่าทำงานไม่สำเร็จเขาก็ด่านะเออมันบอกไม่ได้นะเขาแค้นเขาว่างั้นเขาแค้นตรงนี้นะ ก็ต้องจำเป็นไหมล่ะที่ที่จะไม่แค้นอ่ะก็ลองคิดเอานะ โอกาส โอกาสที่จะชนะ กับแพ้อย่างเงี้ยลองคิดดูสิ เอฟ ซี จะทำใจได้ที่ไหนล่ะแล้วคนคนที่หลังที่เขามาทำเขาทำไมทำสำเร็จเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันย้อนแย้งกันมากๆเลย เออ เออถ้าคนคนข้างหลังที่เขามาทำแล้วไม่สำเร็จอันนี้เราจะว่าเลยแล้วโอ้มันน่าจะยากเนาะเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่หลังก็มาทำมันผ่านไง ไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรยากเย็นเลยทำง่ายๆเลยแล้วก็ผ่านไปเฉยๆ เขาไม่มาชี้แจงเรื่องพวกนี้เลยไง เออว่าเขาทำไมถึงพลาด